Know I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ แล้วก็ผู้ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการอัดป้อมเกียร์ฟรีนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วได้เสียงตอบรับอย่างมากนะครับ ขอร้อยไลค์นี่แบบได้ไปเยอะมากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อ่ะมาดูคลิปนี้นะครับ มาต่อกันคลิปนี้เลย โดยผมจะเอาเกียร์ที่ยอดนิยมนะครับสำหรับเกียร์ฟรีที่ทุกคนหลายคนเลยนะครับ ที่ใช้ก็คือ ตัวนี้นะฮะดาบดำแห่งความมืดนะครับ โดยเอาไปติดให้กับโคนี่เทพีวินัสสองตัวนะครับ แล้วก็เรือยูนิคอร์นอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวเลยนะครับ โดยจะเอาไปอัดป้อมนะครับใน PVP อีกเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับอ่านะครับก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะลองมาติดดูไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่าก็ไปดูพร้อมผมกันเลยนะฮะรอสักครู่นะอ่ารอก่อนนะอ่าก็มาแล้วนะฮะอยู่หน้า PVP นะครับ ก็กดเลย โอ้คนนี้ก็คะแนนเยอะนะ เจอคนไหนตีคนนั้นเลยนะครับผมก็เนี่ยนะฮะใช้เซตนี้เซตเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนเกียร์เฉยๆนะครับ มามามาน่าจะแรงนะผมว่าปล่อยไปนะฮะโพไซดอนนะฮะโอ้โหดูไม่ตายนะครับ พัดไปโอ้โหโดนพัดกับชีวิตนักอัดป้อมก็อย่างนี้แหละนะครับอ่าแต่ว่ามีเจสสิก้าช่วยไว้นะครับ เลยแรงดูนะฮะโอ้โหโหดนะเกียร์ตัวนี้โอ้สองครั้งเท่านั้นนะฮะโอ้โหเอ้ยไม่ใช่สองครั้งหลายครั้งนะเออนะฮะก็ดูครับอ่ะเจอคนไหนตีคนนั้นนะฮะมาเหมือนเดิมนะครับจบไปแล้วครั้งแรกก็ถือว่าสบายสบายนะครับ มาดูครั้งที่สองว่าจะเหมือนครั้งแรกหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับตัว buff ด้วยนะครับปล่อยตัวชนไปเหมือนเดิมนะครับรอแร่แล้วก็พัดพายุไปนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยเจสสิก้าแล้วก็ตัวอัดป้อมนะครับ ดูดูอ้าว buff แล้วนะครับ buff หนึ่งตัวนะ buff หนึ่งตัวแล้วอ้าว buff สองตัวนะครับ โอ้โหอ่าเรียบร้อยนะฮะแรงแรงใครที่ดูอยู่เอาไปทำตามได้เลยนะครับ แรงใช้ได้นะครับ ครั้งนี้สุดยอดมาตีคนนี้เลย เจอคนไหนตีคนนั้นนะฮะสบายสบายครับไม่ต้องไปเครียดนะฮะการอัดป้อมมีแพ้มีชนะนะครับ โอ้โหดูครับปล่อยไปเหมือนเดิม ข้างนู้นเขาก็มาเร็วเหมือนกันนะแล้วก็พัดไปครับโอ้ครั้งนี้ไม่โดนบอดสวนนะครับ ถือว่าโชคดีนะฮะเอามาดูโอ้โหครั้งนี้บัฟสองตัวเลยนะครับ ดูดูปังโอ้โห แรง แรงจริงๆนะ แรงแรง แรงจัดว่าเด็ดนะฮะแล้วก็จัดว่าแรงจริงๆนะฮะดาบดำโอ้โหคนนี้คะแนนสามพันสอง จัดเลยนะครับ โอ้โหชนะติดต่อกันเท่าไหร่วะสามครั้งแล้วมั้งอ่าน่าจะใช่นะสามครั้งแล้ว ชนะติดต่อกันเลยนะครับ ก็ ต่อเลยนะครับครั้งที่สี่มาดูกันนะว่าจะราบรื่นเหมือนที่สามครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับโอ้โหโดนแชมเปญยิงนะ เมื่อกี้มองทันหรือเปล่า <laughs> นะครับดูดู โอ้ครั้งนี้บัฟตัวเดียวนะ เป็นไงฮะ โอ้โหโดนบอทกดโล่นะฮะ จบเลยนะฮะสายอัดป้อม <laughs> จบเลยนะฮะ แพ้นะฮะเนี่ยนะฮะ ผลของการใช้เกียร์ฟรีอัดป้อมก็เป็นอย่างนี้นะครับ เออ โดนสวนกลับนี่ก็คือแพ้นะครับแต่ว่า มีโอกาสแพ้เยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะช่างมันนะฮะตีคนนี้แหละ แพ้ก็ช่างมันครับเสียแค่นิดหน่อยเองไม่เป็นไรนะครับมีแพ้มีชนะครับธรรมดาของเกมนะอย่าไปหัวร้อนกับมันนะครับก็พัดไว้เหมือนเดิมครับ อ่ารอสักครู่นะ ปึ๊บพัดพายุไปครับโอ้โหครั้งนี้โดนสวนกลับนะฮะโดนสวนสองรอบแล้วนะ ครั้งแรกก็โดนแล้วก็ครั้งนี้ก็โดนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามานับวิกันนะครับ หนึ่ง สองโอ้โห สองสองวิหรือสองครั้งวะเออนั่นแหละมันหลายตัวนะครับมันก็เลยแตกเร็วนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ยฮะ แรงเออถ้าผู้ชมดูอยู่เอาไปใช้ตามได้เลยนะครับผ่านนะฮะผ่าน นะครับโอ้โหถือว่า จัดว่าดีอ่ะเออ ให้ผ่านนะครับเกียร์ตัวนี้เกียร์ฟรีด้วยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับมันอยู่ที่ตัว buff อีกด้วยถ้าไม่ buff ก็แตกช้าเหมือนกันนะครับ มาดูครับครั้งนี้จะเป็นยังไง โอเคก็ปล่อยไปเห็นไหมโพไซดอนมาถึงหน้าป้อมอย่างเร็วเลยนี่นะครับ buff สองตัวแล้วนะครับดูโอ้โห โอ้โหแตกเลยนะฮะ โอ้โห แรงจริงๆนะฮะแตกเลยนะฮะโอ้โหใช้ได้ นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอัดป้อมนะฮะสำหรับดาบดำ เดี๋ยวให้ดูเกียร์ตัว buff แล้วก็ตัวชนอีกรอบนะครับก็ กดไปที่ทีมสามนะครับก็เดี๋ยวมาดูเกียร์ตัวอัดป้อมก่อนนะครับก็คือเนี่ยนะฮะพลังโจมตีก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คนนี้เทพีวินัสก็แบบนี้นะครับพลังโจมตีเท่านี้แล้วก็คนนี้เรือยูนิคอร์นก็ประมาณนี้ เลยนะครับก็ อุ้ย ใจเย็นสิโอ้โหจะทักมาทำไมตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเกียร์ทุกตัวเลยนะครับก็บราวโพไซดอนนะครับแล้วก็เจ้าแม่เจสสิก้าแล้วก็คนนี้เรือยูนิคอร์นแล้วก็เทพีวินัสก็แบบนี้นะครับแล้วก็มุนักโรพุก้าก็แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยคนนี้เรือยูนิคอร์นแล้วก็เทพีวินัสแล้วก็ชูนกยักษ์นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็น การอัดป้อมเมื่อกี้ที่ใส่ให้ดาบดำก็ ล้วนแต่เป็นเกียร์ฟรีทั้งนั้นนะฮะเออดูคนทักมานะครับ <laughs> จะรีบมาทักมาทำไมเออตัวเอง นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอัดป้อมเกียร์ฟรีโดยใช้ดาบดำนะฮะก็ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกียร์ฟรีอัดป้อมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอามา วี เอส กันหรือว่าเอามาลองอัดป้อมให้ดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะฮะกดไลค์ผมหน่อยนะครับผมขอคลิปนี้นะครับคลิปที่แล้วร้อยไลค์นะครับคลิปคลิปนี้ผมขอ สามร้อยนะครับอ่ะสามร้อยไลค์นะฮะครบสามร้อยไลค์ผมก็จะทำคลิปต่อไปเลยนะครับก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับแตก